สายกลางเกงแดงเอาแว่นมาแยงมาพอแต่งตัวฮือหล่อๆไปหาเกกลางเก่งลายนัดกันไว้ตะกี้วันนี้แอวสาวบ้านไก่เริ่มต้นบ้านสาววิไลพดบ้านทองใบสาวแถว
เออเนี่ยเซล จะไปเอี่ยวสาวเนี่ยข้าท่องคาถามหาเสน่ห์เกียมไม่พ่องหรือยังหึ
บ่ท่อข้านี่มีเรียบร้อยแล้วเซล
อันว่า
เดี๋ยวข้าจะท่องให้ฟัง
อ่าลองลองลองดู
อมกะลึกตึกตักเงินนักสาวหุมสาวจีหุมแม่ห้างหุมแม่ไม้หุมแม่เฮือนนั้นตามใจ
อืม อืม โอ้โห
เออเออ
ใหญ่อันน่ะเซล
ผมไม่ได้ใจขี้ข้างจะเป็นเฝ้าก็เซล
อันแถมหม้อ ต้องเกียมคาท่องคาถามหานิยมก่อนแอวแต่งตัวงามแอวแล้วไปแอวสาวบ้านหิมดงคาถาไก่แก้วกุกลูกเป็นบทสาวฮักสาวลงมีแผ่วคาถา จังโขงสาวน้อยจังหลงเสน่ห์
ฮัลโหลฮะเซลมีไรบารับเต้าเฮ้ย
ตกไทยตามไฟท่ากะหาตะ
เซลเป่าคุยข้าจะเป็นคนจ้อยเนาะ
ได้เลยได้เลย เนี่ยเนาะ
เออแน่น่ะ ใครปลูกสาลี ติดต้นสลักติดแต่ติดรักติดนักหนาน้ำใครตีสกกรรมใครต่ำสักน้อย ติดทำติดแห่เหมือนแห่ติดซอย ติดสีดำมอยแต่เล่าติดล้ำติดเหลือเหมือนมะเขือติดเก้าติดเหมือนลูกเมาติดลำติดอวบอบอบ เหมือนนกงาติดตัง ติดตัวคนงามแม่คำสาวหาติดแล้วบัดนี้เหมือนสีติดผ้าบ่มีวันลา จากน้อง
ไผมาจ้อยเสียงเย็นอย่างกับน้ำลวกไก่ขึ้นมาบนบ้านก่อนก็ได้เจ้า
ตกไปท่าเนอะเซลไปไปไปเซลไปก่อนเลย
ไปเสียวไป
หันบ่าวบ้านไก่ก็ตึงติดใจมาเท่กลัวปะหนุ่มร้อยเล่มาจุหลอกต้มลอยนวลข้าเจ้าเป็นสาวบ้านป่าเป็นลูกเจ้านะเจ้าสวนกลัวมันบ่สมเปิงกวนจะไปคู่ควรกับเปิ้น
เซลเซลพายจะอู้ก่อนนะ
ข้าอู้ก่อนกันเชียว
ข้าก่อนดีกา
เออข้านะ
เอาข้าขอก่อนดีกว่า
เอออ่ะอ่ะ
สวัสดีครับน้องสาวไอ้ขอนั่งนี่สักตัวขอหนัวนี่สักวาถ้าแฟนน้องมาแล้วไอ้จะลุกเนอะ
นั่งเตอะนั่งเตอะจะไปนั่งตาตรงฟากจะไหลลงตรงจะไหลคอน
ค่อนจังมันเตอร์ไอ้จะมาแปงจะมานอนแอมกินแกงห่วมถ้วย เอ่อน้องสาวเปิ้นมีแฟนแล้วก็ฮะ
บะหมี่เจ้าบะหมี่ถ้ามีแฟนแล้วบ่อู้บ่จ่าถ้าถึงเวลาบ่มอยู่ในห้องบ่มอยู่ในห้อง อ้ายรอมีแฟนแล้วก้า
โอ้ก็ยังว่า
โอ้แต่ข้าอู้กันเชียว
ฮะ
ข้าอู้พ่องกา
โอ้เสียวกะ
อืม
เอาเอา
บะหมี่น้องบะหมี่มดซ้อยร้อยมันน้ำบะนูนอุ้มไก่แจ้มาอูเดือนแจ้งมืดทึกเอาไฟมาตามบะขามข้อเดียวคดตายลงงงคดตายลงงง
เอ้า อย่าบังคับกันสักหน่อยเสียวไปคนตี้คนต่างฮะ
น้องกินข้าวแรงกำอย่างจ้า
แกงพักแกงไม้แกงใต้แกงเหนือแกงพักแกงเครือแกงเหนือแกงใต้แล้วอ้ายรอกินข้าวกับหยัง
อ๋อไอ้กะอืมกินข้าวกับหลับตุซาพะแกงหยอดวิหารแกงแค่ครัวตาลต้มยำพะน้อยอย่า
โอ้เซลอันนี้มันของกินยักษ์โน่นนี่
และอ้ายแซมรอกินข้าวกับหยัง
<coughs> ไอ้กะไอ้กินข้าวกับแกงสิบเอ็ด
ใครมาเป็นนักเลงนี่บักฮะ
ผมมันจะเป็นนักเลงแล้วครับป้อ
มึงว่าจะกี้เนาะแกงทิปเอสทิปเอสอะแลกลูกช้องกูบอกฮะ
ผมแกงหน่อไม้หกใส่เห็ดห้าจ้ะป้อ
เอ้าอันแถมอ่ะอืมอันก็ขอชูมาเถอะ ก็เดี๋ยวจะได้มาฆ่าคนกับของกินเนี่ยลุงเนี่ยจ้ะ
น้องอันไอ้ปิ๊กก่อนเนอะน้องเนอะ
ไปไอ้เก๋รวดปิ๊กไอ้ปิ๊กเนอะน้องเนอะ
เจ้าวันหน้ามาแอวทำไมนะเจ้า
มาแน่ด้านนะ